สวัสดีครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือรายการ อะไรวะ เออ Classic Herobrine วันนี้เราก็จะมาเล่น วันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ้ย เล่น เล่น map สถาบันวิจัยนะฮะ ไปลุยกันเลย ผมตัวเฮด ฮัลโหล เฮ้ย ฮัลโหล and welcome to the lab. โอ้โห you you need to you need to learn learn how to this this อะไรวะเนี่ย Re remember now เฮ้ย ได้อ่าน ให้ให้ได้อ่านกฎยังเนี่ย อ้าว อันไหนวะ เฮ้ย ในกล่องมีอะไรมั่ง ในกล่องมีอะไรมั่ง ทางไหนก็ได้ จำจีมะเขือปอแปะเก่าท้อหน้าแว่นพายเรืออ่อนแอนำน้ำท่าใดอันนั้นท่าวัดไปเด็ดไปเด็ดต้องต้องหู้ไปละ เฮ้ย มีกี่อัน มีกี่อัน เฮ้ย ทางตัน เฮ้ย ทางตัน เฮ้ย ทาง ทางขวาตันว่ะ อ่ะ โอ้โห ซอมบี้เตรียมพร้อมเลยอะ มีดาบอะไรมั่ง เก็บไม้หมด เก็บไม้ให้หมด บูเลยเพื่อน ไปตายซะ เขาน่าจะให้ไฟเอาแหลก เยี่ยม เกียนเกียน เฮ้ย เนื้อหมู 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 การโดบินจิตวิญญาณ ไปคนละทางกัน การโดเป็นจิตวิญญาณ โดให้หมดเลย นี่มาทำไม บู ไม่อยาก teleport ฮะ อ้าว เฮ้ย iron มีกี่อัน มีกี่อัน โอ้ย อ้าว ตาย เฮ้ย จะตายแล้ว ไอ เออ ตายเหมือนกัน เลย อะไรเนี่ยมาอยู่ เฮ้ยมาอยู่ในทาง bedrock อะ อยู่ใน bedrock เจอทองหนึ่งก้อน จำดาว เราไม่อยาก เราไม่อยากเกรียน teleport นะฮะ ไปทางซ้ายดีกว่า ทางขวาเจอซอมบี้ เฮ้อ เหยียบแล้วเหยียบแล้ว ไปเลยไปเลย บันไดบันไดขึ้นบันได เอ้ย โอ้ยแหลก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  โอ้โหมันระเบิดจากข้างล่างเลยอะ รอดตาย เออเราลงมาแล้วเราจะขึ้นไปยังไงวะ เดี๋ยวนี่วงจรเหรอ เอ๊ะลงไม้ทอดอะ ทางไหนทางไหน ไอ้นึง อะไรอะมันคือ เข้ามาทางห้องออบซิเดียน เจออะไร ประตูเปิดเมื่อกี้เมื่อกี้ทำไมมันระเบิดตุ้มต่ำ ระเบิดตุ้มตามตามตุ้ม มีอะไรบ้าง เฮ้ยอะไรอ่ะ เรายัง เรายังไม่ตกเรายังไม่ตก เดี๋ยว เดี๋ยวเดินมาก่อน หรือว่าจะเริ่มใหม่ เฮ้ยใครอ่ะใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ ต้องหาทางสิ เออ ใครอยู่ตรงนี้ช่วยด้วย เกมหมดเลยไหม ฆ่าตัวตายอ่ะ คิว อือหือ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ทางขวา ว้าว เฮ้ย ว่าแต่ว่านอนเซฟได้ป่ะเนี่ย ฮะทองเราเอง เจออยู่หนึ่งก้อนใช่ปะล่ะ ฮะ เราก็มีมีของเราด้วยแล้วก็ตายไปด้วย ก็เดี๋ยวว่าทาง มีเกียนมีเกียน เออเอามา มันแหลกๆพิเศษอะ
อิ่มเลย
ดาบ
ไม่แต่พูดตี้ เอาไปกินทั้งพูดเลย
แปด
จริง
หนึ่งสองสามคนไทยบู เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้ อ่าแป๊บนึงบูน เฮ้ยซอมบี้ มามาแล้วซอมบี้อ้าวพระเจ้าจอตาย ทีพีได้ไหม ทีพีได้ไหมสุดสุดจะทนแล้วเนี่ย
มาสุดจะทนก็อย่าไปสุดอย่าไปทนสุดนี่ เอาไปดิ เอาหอมพ่อหน่อยเร็ว แนว หอมพ่อหน่อย
ทีพีไปแล้วไหนดาบไดมอนด์
พ่อจะไปทำงานแล้วเอ้า
อู้การโด การโดเป็นจิตวิญญาณการโดเป็นจิตวิญญาณ เยี่ยม เอ้ยใครใครทุบวะโอ้ซอมบี้เปิดประตูเหรอ ตาย เย่ skeleton เจ้ เกือบตาย เฮ้ยเรือ skeleton นะ ช่วยด้วย skeleton ฆ่าหนู วายละวายละไม่สนละ บัลลักบัลลี
ไปตามเลย
โหใกล้ตายอ่ะกินก่อน
อ๋อไม่ได้อยู่ใต้ อ๋อเลยอยู่ใต้
กี่นาทีแล้ว แปดนาทีละ ไวเรื่อยๆไวเรื่อยๆ
เอาอีบอกไปทำงาน ลืมเลย
ทางสว่าง อ้าว
ไอ้อะเดี๋ยวอย่าลงไป
เอา skeleton ตามหลังอะ ไม่รู้ อะอะไรนะ เราก็มี เดอเดอ เดอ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  เซิร์ฟมันแหลกพิเศษเลยฮะ
เออเออวิ่งไปเลยไป
ทองหนึ่งก้อนนั่นแหละ ก็ไปเลย เฮ้ย อ่านป้ายยังเนี่ย ค่าค่าค่า